สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้กระท่อมชมจันทร์ป้าเปียกก็พามาชม คุณลุงนะคะ พามาดูคุณลุงทำอะไรนะ วันนี้ก่อนไปทำงาน เพราะว่ามีงานเยอะตลอดทั้งวัน ก็เลยขอที่จะทำสิ่งนี้ก่อนนะคะ มาดูทำอะไรนะ โอ้โห เมื่อคืนนี้เราล้างบ่อน้ำตกหน้าบ้านนะคะ น้ำตกน้ำพุหน้าบ้าน แล้วก็ที่นี่ล้างไม่ทันนะคะ แต่คุณลุงก็ปล่อยน้ำออกตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่ามันล้างไม่ทันเนื่องจากว่ามันมันเหนื่อยด้วย <laughs> เหนื่อยด้วยดึกด้วย อืมเมื่อเมื่อวานนี้ก็ทำเยอะอยู่นะคะ แต่บ่อตรงนั้นก็ลูกๆก็มาช่วยกันอยู่นะคะ แต่คุณลุงก็ เอ่ออายุเยอะแล้วนะคะ ก็ชรา <laughs> ก็เหนื่อยเลยทำไม่ไหว เอ่อแต่วันนี้คุณลุงก็เลยต้องมาทำเพื่อที่น้ำดำๆนี้มันจะได้ เอ่อหมดไปเนาะจะได้มีน้ำสะอาดใสกลับมาใช้งานเหมือนเดิม เราฤดูฝน มันก็มีฝุ่นมีอะไรมีใบไม้มีอะไรร่วงลงมาเนาะมันก็เลยเป็นน้ำสีดำนะคะ เพราะว่าแต่แต่ไม่มีอะไรลงเล่น น้องหมาก็ไม่ลงเล่นนะคะ เป็นใบไม้เป็นฝุ่นเองนะคะ ในฤดูฝน ซึ่งเราก็ไม่ได้ล้างตลอด เป็นเวลายาวนาน มันก็เลยจะมีน้ำสีดำซึ่งจะต้องเอาออกเพื่อที่จะให้น้ำสะอาด สวยใส แล้วฤดูฝนก็ไม่มีใครมีเวลาที่จะออกมานั่งเล่นนั่งชมน้ำพุอะไร มันก็เลยไม่ได้ใช้งานนะคะ ไม่ได้ใช้งาน ก็เลยไม่ได้มีการล้างนั่นแหละนะคะ เพราะว่าฝนตกตลอดนะคะ ฝนตกตลอดเลย ไม่ก็ไม่มีใครที่จะออกมานั่งเล่น นั่งชมวิวอะไร มันรกด้วย ก่อนที่เราเหมือนที่ป้าเล่าสู่กันฟัง ก่อนที่เราจะมีสวนที่สะอาดแบบนี้ มันก็รกรุงรัง เราต้องให้อ่าพี่น้องมาช่วยตัดลงนะคะ ต้องให้พี่น้องมาช่วย ต้องให้ทีมช่างมาช่วย ต้องเรียกว่าช่าง ทำไมเขาไม่ได้ทำอะไร ทำไมป้าเรียกว่าช่าง เขาทำอย่างอื่นทุกอย่าง แต่ว่าครั้งนี้ขอให้เขามาช่วยตัดต้นไม้เท่านั้นเองนะคะ เขาก็ทำได้ทุกอย่างเหมือนเหมือนช่างอันนะคะ เป็นทีมช่างที่มาช่วยเรา แต่นี้พอดี มันใกล้ฤดูไฮซีซั่นแล้วนะคะ หรืออาจจะถึงแล้วก็ได้ เพราะว่าฝนเหมือนจะตกเมื่อคืนนี้แต่ไม่ตก ไม่มีฝนเลย
ตกอยู่นั่น
ตกไหมคุณลุง ตกแต่ไม่เยอะใช่ไหม
ตกเปียกอยู่
คือปลายฝนต้นหนาวแล้ว เดี๋ยวทางการเพิ่นก็จะประกาศให้เป็นฤดูหนาวอย่างเป็นทางการเนาะ แต่ตอนนี้ยังเป็นปลายฝนอยู่เนื่องจากว่ามีฝนตกอยู่นะคะ เมื่อคืนนี้คุณลุงบอกว่ามันก็ตกอยู่เนาะ แต่ไม่เยอะ ไม่เยอะเหมือนฤดูฝนหรอก เขาคง เอ่อ ฝนสั่งลานั่นแหละนะคะ ก็แต่แต่ไม่เยอะนะ ไม่แน่ก็อาจจะมาตกเยอะวันไหนก็ได้ แล้วก็มีเวลาก็เตรียมล้างบ่อล้างอะไร ตกมันก็คงจะไม่มีฝุ่นมีอะไรเยอะนะคะ เพราะว่ามันไม่มีฝนมากมายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจล้าง ล้างบ่อ เพื่อที่จะได้มีน้ำสะอาดไว้ดูไว้ชมไว้ให้สวนสวยนั่นแหละนะคะ ให้สวนสะอาดสวย เพราะว่าเรื่องของความสะอาดจากกิ่งไม้ข้างบนก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ข้างล่างที่จะต้องจัดเก็บกวาดใบไม้ แล้วก็ล้าง เอ่อ ขัดถนนซอยเล็กซอยน้อยที่ในบริเวณสวนนี่แหละนะคะ ลำดับต่อไปก็จะต้องทำความสะอาดพื้นนะคะ หลายๆที่ในบริเวณสวนนี่แหละ แล้วก็เรื่องของการดูแลต้นไม้นะคะ ตอนนี้เมื่อวานนี้ช่างก็เริ่มลงมือบ้างแล้วในการที่ติดน้ำต่อน้ำสปริงเกอร์ในสวน แต่วันนี้ก็คงต้องมาทำอีกนะคะ มาทำอีกแล้วก็อาจจะไม่เสร็จเพราะว่ามันเยอะนะคะ ช่างบอกว่าวันนี้ก็อาจจะไม่เสร็จ มันไม่ใช่ติดตั้งเท่านั้น มันจะต้องมีการขุดดินฝังท่อด้วยนะคะ ต้องมีการขุดดินฝังท่อด้วย เพื่อสะดวกในการตัดหญ้าในการดูแลต่อไปนะคะ คุณลุง ไปเอาอุปกรณ์นะคะ ตอนนี้คุณลุงไปเอาอุปกรณ์ จากน้ำที่ดำๆก็ต้องเอาออก แล้วเวลาที่เราล้างบ่อ เหมือน เหมือน เหมือนทุกครั้ง ล้างเสร็จแล้ว เวลาที่เราปล่อยน้ำลงไปมันก็จะเป็นสีฟ้าสวยใสสวยงามนะคะ บ่อแล้วก็ต้องทำความสะอาด เอ่อ ริมบ่ออะไรออก แต่พื้นเนี่ย คงจะไม่มีปัญหาเนาะ ทำความสะอาดพื้น เพราะว่ามันต้นไม้ข้างบนก็ไม่มีปัญหาที่เราจะตัดลงมากีดขวางอะไรอีกนะคะ แต่กวาดพื้นมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราก็ต้องกวาดตลอดค่ะนี่ มันก็ต้องกวาดตลอดอยู่นะคะ คุณลุงเอาน้ำมาไล่นะคะ คุณลุงเอาน้ำมาไล่ ป้าก็ต้องหลบสิ ไล่ ไล่ เอ่อ ฝุ่น ไล่ใบไม้ออกนะคะ มันก็ต้องล้างลงไปตั้งแต่ ริมบ่อนะคะ ขอบบ่อก็ต้อง ไล่ล้างลงไป เพราะว่าถ้าเราล้างในบ่อเสร็จแล้วเรามาล้างข้างบนมันก็จะเปื้อนลงไปอยู่ดีนะคะ คุณลุงต้องล้าง ริมบ่อขอบบ่อก่อนนะคะ ตอนนี้ เมื่อคืนนี้ก็ล้างกันยกใหญ่เลยบ่อนู้น ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะคะ ก็เหลือบ้างนิดหน่อย อืม แต่ก็ต้องมาล้างตรงนี้ก่อน เดี๋ยวอีกหน่อยป้าลุงก็จะออกไปทำงานนะคะ เยอะมากเลยการเตรียมงานวันนี้ ทั้งซื้อของทั้ง ทำจดหมายทั้งอะไรต่ออะไรทั้ง นั่นแหละ เยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้กับการเตรียมกิจกรรม แล้วเย็นนี้ก็มีกิจกรรม พรุ่งนี้ก็มี ทำทุกวัน แล้วก็ปลีกเวลา แบ่งเวลามาทำงานที่สวนด้วย แต่วันจันทร์เป็นวันหยุดของป้าลุงนี้ เราก็จะทำงานสวนกันทั้งวันเลยในช่วงที่ มีการ เอ่อ เคลียร์พื้นที่นู่นนี่นั่นอะไรนี้ก็จะทำเยอะหน่อย แต่พอเราทำสิ่งเหล่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปวันจันทร์ เราก็จะได้พักผ่อนบ้าง ดูสวนดูอะไรต้นไม้ต้นไร่บ้าง เพราะว่า หวังว่านะ หวังว่าจะสำเร็จนะ ปีนี้เราจะไม่ต้องไปลากสายยางรดน้ำต้นไม้เยอะๆในสวนเหมือนทุกปี แต่ป้าลุงจะได้มีเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ ก็คงจะได้รดในสวนนี้ภายในบริเวณบ้านนี่แหละนะคะ ที่จะได้รดบ้าง แต่ว่าภายในบริเวณสวน คุณลุงก็มีสปริงเกอร์อยู่นะคะ ถ้าต่อสปริงเกอร์ย้ายเอาก็จะไม่มีปัญหานะคะสำหรับต้นไม้ เออ เราก็ต้องไม่ต้องมาลากสายยางรดตลอดนะคะ แต่ก็อาจจะมีบ้างที่ตรงไหนสปริงเกอร์อาจจะไม่ถึงหรือ มันจะเปียก นะคะ มันจะเปียกกับอุปกรณ์อย่างอื่น เราก็ต้อง รดเอาใช้สายยาง อย่างเช่นถ้ามันจะ เปื้อนศาลานะคะ เปียกเข้าไปที่ศาลาที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เหมือนศาลานี้นะคะ เราก็ต้องใช้สายยางรดเอานะคะ แล้วก็สายศาลาตรงนู้นด้วยนะคะ ศาลาตรงลานเพลินตรงที่ป้าว่า ถ้าเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็ เอ่อ คงจะไม่ให้น้ำเปียกเหมือนฤดูฝนที่มันสาดแบบตามธรรมชาตินะคะ แต่ถ้าเป็นฤดูแล้ง เราก็คงจะไม่ให้ฝนสาดเข้าไปนะคะ เพราะว่าเราจะต้องทำกิจกรรมที่นี่ มีกิจกรรมที่จะทำที่นี่หรือเป็นที่พักผ่อน ก็ต้องให้แห้งนะคะ ต้องให้แห้งสะอาด หวังว่า ช่างจะมีเวลามาปรับปรุงมาทาทำสีใหม่ทำสติกเกอร์ใหม่ทำอะไรที่แน่ๆต้องทาสีรอบๆในบริเวณนี้ ใหม่นะคะเพราะว่ามันก็เปื้อนก็นานแล้วแล้วก็ทำ สติกเกอร์มาติดใหม่อะไรแบบนี้เนาะ ซ่อมแซมดูแลระบบไฟระบบอะไรสี ทุกสีทั้งสี เหล็ก ที่มันถลอกปอกเปิกด้วยครั้งก่อนก็ มี นั่นแหละ มีเอ่อ ทำมีอะไรที่มีกิจกรรมที่มาทำที่ให้มัน มันเสียหายแหละมันถลอกปอกเปิกสีนะคะสี ก็ต้องให้ช่างมาไล่เก็บสีอีกนะคะ หวังว่าทุกอย่างจะสดชื่นแจ่มใส ดูสินั่นขนาดหลังคาป้ามองขึ้นไปเห็นทั้งรังแตนเลยนะคะมาทำรังเห็นไหมเพราะว่าฤดูฝนไม่มีใครเข้ามาทำกิจกรรมตรงนี้นะคะ ต้องเช็คระบบไฟหมดเลยนะคะ ต้องให้ช่างเช็คดูระบบไฟ ที่นี่จะมีทั้งไฟสปอตไลท์ไฟแสงสี อะไรต่างๆนะคะ แสงสีเสียงว่างั้นเถอะเวลาที่เราอยากจะเล่นจัดปาร์ตี้เล็กๆสนุกสนานเฮฮาที่นี่ก็จะต้องมีไฟ แสงสีเสียงด้วยนะคะ ไฟสปอตไลท์ ก็ประมาณนี้นะคะเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวจะ เตรียมตัวออกไปทำงานนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ สั้นๆก็ไม่สั้นเท่าไหร่หลายนาที เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ